หนาว หนาวเหลือเกินพี่จ๋า เฮ้ย ทำไมมันอุ่นขึ้นน่ะ เอ๊ะ นี่มันตัวอะไรกัน อ๋อ นี่คือซูเปอร์มังกร สิ่งแรกที่เห็นคือทำไมมันอลังการจัง สวยงามมากๆเลยนะครับ เอามาดูของจริงกันดีกว่า ว้าว งดงามมากๆเลย ตัวเป็นสีน้ำตาล สีแดง มีประกายไฟสีทองปลิวออกมา โดยรวมแล้วแก้วชอบมากๆเลย คุณผู้ชมชอบหรือไม่ คอมเมนต์มาได้เลย ซูเปอร์มังกรโจมตีได้ทุกอย่าง การโจมตีของเขาจะเป็นแบบกระจาย ถ้ามีสิ่งก่อสร้างหรืออาวุธติดกันอยู่นะครับ และถูกโจมตีเนี่ย สิ่งก่อสร้างข้างๆจะถูกโจมตีด้วย แก้วไม่ทราบนะครับว่าพลังโจมตีเนี่ยเท่ากันกับเป้าหมายแรกหรือไม่ แต่จากที่แก้วเห็นนะครับ เป้าหมายแรกจะพังก่อนเสมอ ซูเปอร์มังกรครับ กินเนื้อที่อยู่อาศัย สี่สิบ ช่อง เท่ากับซูเปอร์แม่มดเลยผู้ชมคิดอย่างไรนะครับ คิดว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่า สามารถที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลย ซูเปอร์มังกรครับ มีความเร็วในการเคลื่อนที่ สิบสี่ หน่วยครับ ใช้เวลาผลิตตัวละ หก นาที นี่คือค่าสถานะของซูเปอร์มังกร เริ่มเล่นได้ที่บ้าน สิบสอง โดยต้องมีมังกรเลเวลเจ็ดถึงจะเล่นได้ เดี๋ยวแก้วจะโจมตีให้ชมหนึ่งตาท้ายคลิป แก้วขอนำเสนอข้อมูลอัปเดตใหม่ให้ครบก่อนนะครับ ซึ่งแก้วจะขึ้นเวลาไว้ให้นะครับว่าว่าเวลาที่แก้วตีเนี่ยนาทีเท่าไหร่นะครับชมสามารถที่จะกอเลื่อนขึ้นไปได้เลยนะครับ ก็จะเข้าไปดูการโจมตีได้เลย ฮะ ว่าไงนะ ยังอุ่นไม่พอใช่ไหม เอาอีกเหรอ ได้เลย จัดไปอีกหนึ่งความร้อนแรง ขอเสียงปรบมือต้อนรับเครื่องจักรอันใหม่ เครื่องยิงลูกไฟ ก่อนที่จะใช้งานได้นะครับ เราจะต้องอยู่บ้าน สิบสี่ นะครับ ใช่นะครับ ต้องอยู่บ้าน สิบสี่ ก่อน แล้วก็จะต้องอัปเกรดโรงทำงานครับ เป็นเลเวล หก นั่นเอง ก็สามารถที่จะปลดล็อกเครื่องยิงลูกไฟได้นะครับ โดยมีค่าอัปเกรดเป็นน้ำม่วง สิบเจ็ดล้านห้าแสนหยดครับ ใช้เวลาอัปเกรด สิบแปด วัน เมื่ออัปเกรดแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็จะใช้งานเครื่องยิงลูกไฟได้แล้วนั่นเอง แล้วก็สามารถที่จะส่งให้บ้านเล็กๆได้นะครับ เครื่องจักรใหม่มีด้วยกันทั้งหมด สี่ เลเวล ข้อมูลตามนี้ครับ หน้าตาเครื่องยิงลูกไฟก็จะเป็นรถที่มีเครื่องยิงอยู่ด้านบน เดี๋ยวเราไปชม action การโจมตีกันเลยนะครับ พอเราปล่อยเครื่องยิงลูกไฟ เขาจะค่อยๆเคลื่อนที่เข้าไปหาอาวุธที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดก่อนเลย พอเข้าไปใกล้อาวุธประมาณ แปดถึงเก้า ช่องครับ ก็จะทำการเริ่มยิงลูกไฟนะครับออกไปใส่อาวุธ ซึ่งเครื่องยิงลูกไฟเลเวลสี่นะครับทำความเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบห้า หน่วยต่อวินาที สูงสุด สองร้อยสี่สิบ หน่วยต่อวินาที โดยจะทำความเสียหายเป็นวงกว้าง สิ่งก่อสร้างที่อยู่ติดกับอาวุธ หรือมีระยะห่างหนึ่งช่อง จะได้รับความเสียหายด้วย เครื่องยิงลูกไฟเลเวลสี่มีอายุขัยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ วินาที หรือประมาณ สอง นาทีนะครับ เมื่ออายุขัยหมดลง หรือเครื่องจักรครับ ถูกโจมตีแล้วพังลงไป ฐานแค่จะออกมาเหมือนเครื่องจักรอื่นเลย กับการเล่นแก้วมองว่าถ้าบริเวณที่เราจะปล่อยเครื่องยิงลูกไฟออกไปนะครับมีอาวุธที่โจมตีไม่ไกลมากนะครับแก้วคิดว่าเราสามารถที่จะปล่อยเครื่องยิงลูกไฟนะครับออกไปโจมตีได้เลยไม่ต้องห่วงครับว่ามันจะพังเร็วหรือไม่เพราะว่าอาวุธบริเวณนั้นนะครับมันโจมตีไม่ถึงแต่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 ถ้าแถวนั้นครับมีป้อม เอ็กโบ ที่ตั้งเป็นแนวราบครับยิงภาคพื้นดินแก้วแนะนำว่าเราควรหาตัวแท้งมาแท้งครับอย่างเช่นโกเลมหรือโกเลมน้ำแข็งครับก็น่าจะช่วยยืดอายุเครื่องยิงลูกไฟให้อยู่ได้นานขึ้นนั่นเอง และแบบนี้เราจะใช้งานเครื่องยิงลูกไฟได้ยังไงแก้วมีสองวิธีนะครับวิธีแรกคือเข้าทางเดียวกับทหารที่เราลงไปอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้เครื่องยิงลูกไฟนะครับเป็นตัวตัดมุมตัดด้านข้างนั่นเองช่วยบีบนะครับให้ทางเราเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็จะไปในทิศทางที่เราต้องการได้เลย และนี่คือข้อมูลเครื่องจักรอันใหม่เครื่องยิงลูกไฟคุณผู้ชมชอบหรือไม่คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะเล่นให้ชมนะครับพร้อมกับซูเปอร์มังกรเลยตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน พักความร้อนแรงกันก่อนใช่ใช่ใช่ครับหลังจากที่เรา ร้อนแล้วนะครับตอนนี้จากอุ่นๆไปนะครับกลายเป็นร้อนแล้วนะครับเรามาชมข้อมูลการเพิ่มเลเวลและปรับสมดุลเกมกันก่อนครับในอัปเดตนี้นะครับจะมีการเพิ่มเลเวลที่ขุดเจาะทั้งสามอันนะครับ และในอัปเดตนี้นะครับสิ่งที่หลายๆท่านรอคอยนะครับก็มาถึงแล้วนะครับผู้เล่นบ้านสิบสี่ทุกท่านนะครับสามารถที่จะอัปเกรดกำแพงให้กลายเป็นเลเวลสิบห้าได้ทั้งหมดเลยครับทั้งสามร้อยต้นเนี่ยอัปเกรดได้หมดเลยครับก็ไปอัปเกรดกันได้เลย การปรับสมดุลในรอบนี้มีการเพิ่มพลังชีวิตและพลังโจมตีให้กับฐานบางตัวแก้วขอขึ้นภาพสถานะนะครับว่าแต่ละเลเวลนะครับเป็นอย่างไรสามารถที่จะกดหยุดคลิปแล้วก็ดูได้เลย และมีการปรับโบนัสดาวด้วยนะครับข้อมูลตามนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับข้อมูลเต็มไปหมดเลยอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแคชมัดแล้วนะครับปีนี้พ่อมดน้ำแข็งและน้ำยาซานต้าเซอร์ไพรส์จะกลับมาให้เราได้เล่นกันก็น่าจะมีอีเวนต์ใหม่นะครับให้เราได้ทำกันในช่วงวันหยุดยาวยังไงก็อย่าลืมเข้าเกม Clash of Clans ไปเล่นกันนะครับนี่นะครับถึงเวลาที่ทุกท่านลอยคอเอ้ยรอคอยแล้วนะครับนั่นนั่นไงนั่นไงแก้วรอมานานนะครับดอกนี้นะแก้วจะเล่นได้เล่นแล้วนะครับแก้วจะมาเล่นฐานใหม่นะครับซูเปอร์มังกรและเครื่องจักรอันใหม่นะครับเครื่องยิงลูกไฟเชิญรับชมได้เลยครับ มาชม action การโจมตีของเครื่องจักรอันใหม่เครื่องยิงลูกไฟและฐานตัวใหม่ซูเปอร์มังกรมาดูกันว่ามันจะร้อนแรงแค่ไหนก่อนอื่นเลยนะครับแก้วจะให้ดูฐานที่ใช้นะครับแก้วจะใช้เป็นซูเปอร์มังกรครับแก้วเอามาทั้งหมดหกตัวครับแล้วก็ใช้เครื่องยิงลูกไฟครับเป็นเครื่องจักรที่แก้วใช้แล้วก็จะมีหมูป่าอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันครับโดยถามว่าโจมตียังไง แก้วจะกดโจมตีแล้วนะครับแล้วก็แก้วจะเข้าด้านบนครับโดยการเข้าของแก้วนะครับแก้วจะปล่อยคิงลงไปก่อนครับด้านบนเป้าหมายของแก้วนะครับจะเป็นตัวแท้งตัวตัดทางและแก้วปล่อยโกแข็งลงไปด้านขวานะครับทำการใช้ทางฝั่งของ ควีนนะครับลงไปด้านบนเลยควีนจะเดินเข้าไปครับแล้วก็จะโจมตีกับบ้านนั่นเองเรามาด้านล่างกันดีกว่านะครับมาจุดที่น่าสนใจก็จะทำการโจมตีด้านล่างครับโดยแก้วจะปล่อยเครื่องยิงลูกไฟไปนะครับแต่ก่อนอื่นเลยแก้วขอใช้ มังกรน้อยโจมตีกับป้อม ป้อม mortar ก่อนเลยนะครับแล้วก็โจมตีป้อม mortar ด้านขวาครับแล้วก็ปล่อยเครื่องยิงลูกไฟลงไปนะครับด้านล่างเลยมันจะขึ้นที่เข้าไปนะครับไปหาอาวุธที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดเลยนะครับแล้วก็จะเล็งเป้านะครับแล้วก็ค่อยๆงานครับแล้วก็จะยิงออกไปนะครับซึ่งการยิงออกไปจะยิงลูกไฟออกไปสามลูกครับแล้วก็โจมตีกับอาวุธที่ล็อกเป้านะครับแล้วก็ทำรัศมีนะครับเป็นวงกลมด้วยสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใกล้นะครับก็จะได้รับความเสียหายนั่นเอง และลูกไฟนะครับสามารถที่จะทำ damage เพิ่มเติมได้นะครับโอเคดูเหมือนว่าฐานแคนนะครับจะมานะครับแก้วขอปล่อยยาพิษลงไปตรงนี้เลยนะครับโอเคก็จะเข้าไปกันครับโอเคถือว่าเยี่ยมเลย แก้วปล่อยยาพิษไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าแม่มดจะตายหรือไม่นะครับแต่ว่าเครื่องยิงลูกไฟของแก้วพังลงไปนะครับก็จะปล่อยหมูป่าออกมานะครับหมูป่าของแก้วกลายเป็นศพเลยนะที่อยู่ด้านบนเดี๋ยวเราจะเข้ากันครับก็จะปล่อยบอลลูนลงไปสามตัวครับแล้วก็ปล่อยซูเปอร์มังกรครับลงไปหมดเลยและแก้วปล่อยปูเดลงไปใช้ skill คัมภีร์มตะของปูเดลงไปนะครับปล่อยยาบ้าลงไปก็จะโจมตีเข้าไปนะครับซูเปอร์มังกรเป็นตัวละครครับที่สวยงามนะครับงดงามมากๆเลยแก้วขอปล่อยยาบ้าครับลงไปตรงนี้หนึ่งขวดตรงนี้หนึ่งขวดเลยนะครับแล้วก็แช่ไปที่ป้อม Inferno ครับแล้วก็แช่ไปที่อะไรดี แช่ไปที่ Queen ด้านขวามือแล้วกันนะครับแล้วก็แก้วจะปล่อยยาบ้านครับลงไปตรงนี้เลยอู้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ซูเปอร์มังกรครับก็จะเข้าไป เข้าไปนะครับได้ดีเลยแก้วขอปล่อยเจนะครับลงไปด้านขวาและใช้ skill ชิ่งเลยนะครับเพื่อที่โจมตีกับป้อมพุและแก้วจะทำการใช้น้ำยาแช่แช่ไปด้านล่างเลยปล่อยน้ำยาซานต้านะครับไปที่อะไรดีแก้วคิดว่าเราปล่อยไปที่ตรงนี้ละกันที่คิงครับลงไปเลยแล้วก็กลับมาดูนะครับดูเหมือนว่าซูเปอร์มังกรของเรานะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือก็จะโจมตีเข้าไปนะครับปัญหาคือเราอาจจะไม่ทันเวลานะครับไม่รู้ว่าแก้วจะทันเวลาไหมนะครับแต่คิดว่าสิ่งก่อสร้างน่าจะพอไหวอยู่เนาะแก้วปล่อย minion ลงไปนะครับด้านล่างเลยแล้วก็กลับมาดูซูเปอร์มังกรครับเอ้ยถูกลูกโป่งสีดำนะครับซัดเข้าไปทำให้ตายลงไปนะครับซูเปอร์มังกรของแก้วนะครับพยายามแล้วนะครับที่จะเก็บสามดาวให้ได้นะครับแต่แก้วก็ไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวต้อนรับอัปเดตใหม่ได้นะครับก็ใกล้เคียงเนาะได้มาสองดาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในเกม Clash of Clans คุณผู้ชมรู้สึกชอบหรือไม่ชอบอัปเดตใหม่หรือเปล่านะครับบอกแก้วและเพื่อนๆให้ทราบได้เลยครับสุดท้ายนี้นะครับแก้วขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมช่องแก้วกล้านะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องของเราใกล้ถึงส สองแสนห้าหมื่น subscribe แล้วนะครับ รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาสนับสนุนช่องแก้วกล้ากันนะครับ และอัปเดตใหม่นี้นะครับก็น่าจะมีแพ็กเกจเข้ามาขายนะครับท่านผู้ชมจะเติมแพ็กเกจต่างๆครับคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมได้ด้วยนะครับ แก้วจะได้รับส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยท่านผู้ชมครับใช้โค้ดแก้วกล้าแล้วก็เติมครับคุณผู้ชมจะไม่เสียเงินเพิ่มเติมเลย จ่ายเท่าไหร่นะครับก็ตามราคาในเกมเลย แก้วก็จะได้ส่วนแบ่งด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าเป็นอย่างดีเลยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับแก้วขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนช่องแก้วกล้านะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนแก้วมาตลอดเลย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ